จ่มอะไรครับ บ่นอะไรลูก อะไร ครับ ครับผม ว่าไงลูก เออ เออ หิวหม่ำยัง <laughs> ครับผม อะไร มึงพูดอะไร พูดไม่รู้เรื่องเลย เออ อะไรครับ อะไรลูก ฮะ <laughs> โอ้ เออ ครับ <laughs> จ่มอยู่ผู้เดียว ครับผม <laughs> เนี่ย เถียงอีก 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 อยากไปเที่ยวเหรอลูก ไปเที่ยวไหม ไปเที่ยวไหม ไปไหม น้องดินครับ ไปเที่ยวไหมครับ โอ้ โอ้ เออ ยัง เป็นอะยัง จ่มอะยาย <laughs> เออ